คลิปไอเทมสวมใส่นะครับสำหรับตัวละคร Wizard นะครับมือปราบสัมภเวสีนะครับที่เราจะใช้ในการ stream นะครับอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับจนถึงต้นเดือนหน้ากลางเดือนหน้าก็คือใช้ในการฟาร์มในการเก็บเลเวลแล้วก็การ stream เป็นอีกหนึ่งตัวหลักที่ใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัวละคร Wizard นะครับเลเวลสองร้อยนะ ค่าเลขแดงนะครับเลขแดงเลขฟ้า ability นะครับอยู่ที่เลขแดงนะสามหมื่นนะครับไม่มี buff ไม่มีอะไรนะเลขฟ้าอยู่ที่ หมื่นสี่พัน นะครับเป็นตัวละครเลเวลสองร้อยนะ โอ เอ็กซ์ พี อยู่ที่แปดสิบเก้านะครับ rate ตัวนี้อยู่ที่เจ็ดสิบนะครับทับเจ็ดสิบหกนะครับ crit damage สามร้อยสิบเก้านะ amp อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะครับ Attack อยู่ที่ สี่พันสามร้อย นะส่วน Defense นะครับตั้งต้นอยู่ที่ สามพันแปดร้อย นะครับเอ่อ Damage Reduce อยู่ที่ ห้าร้อยนะครับอันนี้คือ point หลักๆที่อยากให้โฟกัสแล้วก็ดูดเลือดอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ กับ Max อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ซึ่งตัวละครนี้นะครับไอเทมสวมใส่นะครับผมไล่ตามที่เกมเขาเรียงมาให้เลยแล้วกันนะครับอาวุธนะครับข้างซ้ายนะเป็น Master Arcadium นะครับ Off นะครับเป็น Master เจาะ amp นะครับ Extreme สาม ดี วาย สิบ นะครับอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็น Master เจาะ amp นะครับ Extreme สาม แต่ว่าแต่ว่าอันนี้จะเป็น ดี วาย สิบเอ็ด นะครับบวกยี่สิบนะ หัวนะครับ <coughs> โทษครับ หัวเป็น Master นะครับ craft rate แล้วก็ off rate สองสล็อตนะครับเจาะคิเอ่อ Extreme สอง ดี วาย สิบ นะครับเท้านะครับอ่าโทษครับเสื้อนะครับเสื้อเป็นเสื้อ Master Arcadium นะครับบวกยี่สิบนะครับ amp สอง Max หนึ่งนะครับ Extreme สอง ดี วาย สิบ มือเป็นมือ Master นะครับ amp pure นะครับ เอ็กซ์ สาม Extreme สาม ดี วาย สิบ นะครับเท้า amp pure นะครับเป็น Craftsman นะครับผม <coughs> โทษครับผ้าคลุมนะครับเป็นผ้าคลุมพาราเดียมนะนะครับมอไซค์เป็น พี ดับเบิลยู นะครับสอง Max หนึ่ง rate นะครับ Extreme สอง ดี วาย สิบ นะ คอเป็นคานาเรียนบวกสิบนะครับเข็มขัดบวกสิบแปดนะครับ charm เป็น Amber บวกหก talisman บวกสิบครับขนทองบวกสิบแล้วก็ขนดำบวกสิบห้า แหวนเทมปัสนะครับไทเลนแล้วก็แหวนลักแหวนคินะครับหูแหวนบวกเก้าสองข้างนะครับ Chaos สิบ กำไลเจาะเกาะสองข้างนะครับ Chaos สิบ สร้อยนะครับเป็นสร้อยทองนะครับคีแปด amp สอง Chaos สิบนะครับบรูชจะเป็นในส่วนของบูท crit damage เก้านะครับปริเศษเจาะเกาะสี่สิบห้านะครับ เอฟเฟกเตอร์ก็เป็น top นะครับ <coughs> สัตว์เลี้ยงนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงเอ่อหลักๆเลยก็คือ max rate หนึ่งนะครับอ๋อขอโทษครับ crit rate หนึ่งนะครับเอ่อ แล้วก็ damage reduction สิบห้านะครับ max rate สองหหลอนแล้วเนี่ยผม max rate สองนะครับประมาณนี้นะครับ คอ costume นะครับเป็นในส่วนของ max rate สาม crit damage สิบนะครับประมาณนี้แล้วก็ costume ปีกเนี่ยจะอยู่ในส่วนของ Attack หกสิบ amp สี่ crit สามครับประมาณนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ในส่วนของ rune นะครับ ก็เป็น rune Max Rate ดูดเลือด Int Attack Rate Defense นะครับ Damage Reduce Amp Magic Attack เอช พี Crit Damage นะครับ ดูดเลือด per hit นะครับ Accuracy Dex Strength แล้วก็กันล้มกับเจาะเกราะนะครับเบน rune จะมี rune <coughs> โทษครับ <coughs> จะมี Sensibility นะครับ ก็คือ Magic Attack นะครับ แล้วก็ลบ Defense นะครับ Shield Smash แล้วก็ Force Dance นะครับ เป็นบวก Amp ส่วน ในส่วนของ Passive นะครับ ตัวนี้จะเป็นเลือดนะครับ Defense หนึ่ง Defense สอง Magic หนึ่ง Magic สอง นะครับ แล้วก็ Attack Rate นะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของ Merit นะครับ Merit ตัวละครนี้นะครับ เป็นในส่วนของเจาะเกราะนะครับ แต่ว่ายังไม่ตันนะ แต่ว่ามาอัพมาในส่วนของทางด้านเจาะเกราะนะครับ เอ่อน่าจะมีอะไรอีก น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า ในส่วนของ Collection Collection ก็ประมาณนี้นะครับ Overlord Mastery นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆ อันนี้มันน่าจะพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ น่าจะเหมือนกัน แล้วก็ Skill Transcendent นะครับ มาในส่วนของ Bat สองนะครับ เพิ่ม Attack แล้วก็ Bat สามนะครับ จะเพิ่ม Damage ของ Skill B นะครับ ประมาณนี้ Honor นะครับ อัพมาแบบนี้ <coughs> ไม่น่าจะขาดอะไรแล้วปะน่าจะครบแล้วนะ ผมคิดว่า ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้ววินะครับ โซไปแล้ว character โอเคครับ คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะสำหรับตัวละครนี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับ Channel แล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ มา enjoy แล้วก็โหลดเล่นด้วยกันได้นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมอัปโหลดย้อนหลังไว้ให้นะครับ